อยากรู้ไหมคะว่าต้าทำงานอะไรในอิตาลี อยากรู้ก็ต้องเข้าไปดูในคลิปนี้นะจ๊ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตานะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ Keetar Studio นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะในที่ทำงานของต้านะคะ ก็จะให้ดูคร่าวๆนะคะ จะไม่ให้ดูหมดทุกอย่างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมันตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเริ่มทำงานนะคะ เป็นช่วงที่กำลังเตรียมอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ต้าก็จะถ่ายบรรยากาศภายในร้านให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศที่ลูกค้ายังไม่ ไม่มานะคะ ก็คือ จะถ่ายให้ดูบรรยากาศการจัดโต๊ะนะคะ รอลูกค้าเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยในอิตาลีนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายในครัวนะคะ แอบถ่ายนะคะ แอบถ่ายนะคะ เราไม่ให้ใครเห็น พี่อินโดนะคะแอบถ่าย ตอนนี้เราแอบถ่ายนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่ทำงานของตานะคะ เดี๋ยววันนี้จะแอบถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าตาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Tre, tre.
Che cosa?
ช้อนก็ไม่ให้
ช้อนต้องไม่ให้
แอบถ่ายจิมมี่ สวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ สวัสดีครับ ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ก็คือเก้าอี้ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ เราก็จะมีปลอกเก้าอี้นะคะ เพื่อที่จะใส่ไว้กันเปื้อนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่อยู่ในการป้องกันนะคะ ไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยถอดปลอกนี้ออกไปซักนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันการ ติดเชื้อนะคะ จากลูกค้าที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ เราก็เลยถอดออกเพื่อที่จะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ด้านใน ลุงจิมมี่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ โต๊ะนะคะ วิธีการจัดนะคะ วิธีการจัดโต๊ะของสไตล์อิตาเลียน เขาก็จะจัดมีดที่อยู่มีดจะอยู่ด้านด้านขวานะคะ แล้วก็ส้อมก็จะอยู่ด้านซ้าย ก็จะจัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจานสองใบ ใบที่หนึ่งใบใหญ่ ใบที่สองใบเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดปากนะคะ ส่วนแก้วนะคะ แก้วก็จะมีสองแบบนะคะ ก็จะเป็น มีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับหนึ่งคนสองคนนะคะ อันนี้จะแก้วใบใหญ่ตัวนี้จะเป็นแก้วน้ำ ส่วนแก้วใบเล็กจะเป็นแก้วไวน์นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าคนไหนเขาจะใช้แก้วเล็กหรือแก้วใหญ่ในการดื่มไวน์ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลักษณะการจัด เป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ แต่คือความจริงแล้วก็คือทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่จะเอาไว้ทานอาหารทุกเย็นนะคะ ก็คือหลังจากที่ต้ามาถึงที่ทำงานนะคะ ต้าก็จะมาทำความสะอาด คือตอนแรกต้าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ ตอนนี้ทำความสะอาดนะคะ กวาดเช็ดถูอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะ จัดโต๊ะ นะคะ จัดโต๊ะทานทานข้าวนะคะ เวลาหกโมงก็ทานข้าวร่วมกันนะคะ เสร็จแล้วก็หนึ่งทุ่มก็เปิดร้านนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็คงจะถูกใจทุกคนนะคะสำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้สบายนะคะ ก็คือมาทำงานที่นี่ แล้วก็มาเรียนที่นี่ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กด แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของต้านะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ก็อยู่กับลุงจิมมี่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆเข้าไปดูในในในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ คงจะโชว์เพื่อนๆเท่านี้ เพราะว่าแขกอยู่ในร้านนะคะ เราก็ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้าก็จะทำงานก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ไว้ดูคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะจะจะจัดคลิปให้ให้ดูใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ แขกแขกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ ในช่วงของไวรัสนะคะ เรา ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> จิมมี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย